ดูแล้วสุขภาพของลุงเป็นธรรมไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ลุงยังแข็งแรงดี แต่ยังไงก็ต้องระวังเรื่องไขมันนิดนึงนะครับ
ขอบคุณมากนะหมอ อืม
อ้าว ลุงเป็นธรรมมีอะไรเหรอครับทำไมจ้องหน้าผมอย่างนั้นล่ะ
เออ ขอโทษทีนะ พอดีวันเนี้ยลุงสังเกตเห็นหมอน่ะ ดูเหมือนจะซึมซึมไปนะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจอยู่หรือเปล่าล่ะ
<laughs> สงสัยลุงจะเป็นหมอแทนแล้วนะครับ เออเผอิญผมมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับปัญหาการฟ้องร้องนิดหน่อยนะครับ
เออ ลองเล่าให้ลุงฟังได้ไหมล่ะ เพื่อจะสบายใจขึ้น
ก็แค่ปัญหาฟ้องร้องนิดหน่อยนะครับลุง ตอนนี้เรื่องอยู่ที่ศาลปกครองนะครับ
อ้าวเหรอ แล้วเรื่องของหมอน่ะไปถึงขั้นตอนไหนแล้วล่ะ
ผมยื่นคำฟ้องไปแล้วครับ แล้วศาลก็ให้ผู้ถูกฟ้องคดีทำคำให้การส่งไปให้แล้ว ซึ่งศาลก็ส่งสำเนามาให้ผม แล้วก็แจ้งมาว่าให้ผมดูว่าจะคัดค้านหรือยอมรับคำให้การฉบับนั้นภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำให้การนะครับ
อืม ใช่แล้ว ถ้าหมอมีประเด็นอะไรที่จะคัดค้าน ก็ต้องทำคำคัดค้านคำให้การ ส่งกลับไปให้ศาลภายในเวลาที่ศาลกำหนดนะ
ผมยังไม่เห็นด้วยกับคำให้การ แต่ผมก็ไม่มีข้อคัดค้านอะไรเพิ่มเติม ถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมครับ
เอ้ย ไม่ได้นะหมอ ถึงหมอไม่คัดค้าน แต่หมอก็อยู่เฉยๆไม่ได้นะ หมอต้องแจ้งให้ศาลทราบว่า หมอยังประสงค์จะให้ศาลพิจารณาพิพากษาคดีต่อไป แล้วก็ต้องแจ้งภายใน สามสิบ วันด้วยนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ศาลอาจจะมีคำสั่งจำหน่ายคดีของหมอได้
อ้าวเหรอครับ นี่ถ้าลุงเป็นธรรมไม่บอกผม มีหวังคดีของผมจะยุติเพียงแค่นี้ละสิครับ ยังไม่ทันได้รู้ผลเลย เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมโทรไปแจ้งที่ศาลเลยดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางอีก
อืม ก็ไม่ได้อีกนั่นแหละหมอ การแจ้งความประสงค์อ่ะจะต้องแจ้งเป็นหนังสือเท่านั้นนะ ใช้โทรศัพท์ไม่ได้
เอ่อ งั้นผมก็ต้องรีบทำหนังสือแล้วสิครับ เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ งั้นลุงก็คงไม่รบกวนเวลาของหมอแล้วล่ะนะ ขอตัวก่อนนะหมอนะ
ครับ ขอบคุณมากครับลุงเป็นธรรม โชคดีนะครับ
เช่นกันนะหมอ